สวัสดีค่ะทุกท่านขณะนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ดินบ้านสวนคลอง14องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะแปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเบื้องหน้านี้คือแปลง A8 ค่ะเนื้อที่ 488 ตารางวานะคะเสนอขายราคาตารางวาละ 7,000 บาทนะคะหน้าแปลงอยู่ติดถนน2ด้านเลยนะคะและด้านหน้าเนี่ย ก็ยังอยู่ติดถนนรอบวงเวียนนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ติดกับเลคนะคะของโครงการเลยค่ะ และติดกับคลองส่งน้ำ เชื่อมต่อจากคลอง14นะคะมายังหน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่คือช่วงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะตุ๊กก็ได้นำภาพสวยๆของแปลงที่ดิน A8 มาฝากกันค่ะ แปลงนี้นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะกรณีซื้อสดนะคะรอโอนโฉนด6เดือนนะคะกรณีผ่อนนะคะดาวเริ่มต้น 50,000 บาทนะคะดอกเบี้ยเรทพิเศษนะคะผ่อนไม่เกิน5ปีค่ะสนใจค่ะติดต่อคุณตุ๊กค่ะเบอร์โทร 0992216289 ค่ะนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลง A8 ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากภาพสวยๆของพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นะคะ แสงสีส้มนะคะซึ่งเป็นแสงตามธรรมชาติ ที่ท้องฟ้าได้ระบายให้เราได้เห็นวันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ ท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะทำระเบียงหลังบ้าน มองวิวพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแบบนี้ปลูกบ้านสวนสไตล์นอร์ดิกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะทำสวนเกษตรก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะแหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งเลยค่ะ และพบกันนะคะกับสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ